มากินข้าวเช้านำกันนะครับ กำลังนึ่งข้าวเหนียว ตื่นมาเช้ามากกัน เฮ็ดแนวอยากให้กินครับพี่น้อง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับผม ข้าวเหนียวฮ้อนๆนี่ก็เอาพี่พี่น้องควนถั่วถั่ว มากินข้าวเช้านำกันครับ ปั่นเขาจะปั่นให้หน่อย เมนูกินง่ายๆครับพี่น้อง เมนูกับข้าวกินง่ายๆยามเช้าอากาศเย็นๆ แกงเส้นเส้นปลากระป๋องครับ อืมคนโดดถั่วพี่น้อง ได้การครับ มานำซุปน้ำไปสมน้ำกันพี่น้องข้าวไม่เย่ ไปตู้คุยครับ ยังเผ็ดตื้มกัน สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับแซมพ่อบ้านอินดี้ให้เก่าครับ โจ๊กน้ำไม่สมครับพี่น้องวันนี้ พาพี่พาน้องมากินข้าวแซ่บๆครับว่าสิ ซุปหน่อไม้ส้มนี่ครับจกเส้นหม้อเรียบร้อย ประมาณนี้นะครับซุปหน่อไม้ส้มแซ่บๆกันครับพี่น้องวันนี้ ก็คร่าวๆว่าจะมีประมาณนี้นะครับ ก็มีพริก กระเทียมหอมแดงครับเอามาขั่วไฟกันแล้วก็ไปตำ ก็ไปทำการซุปหน่อไม้ส้มน้ำกันเลยครับพี่น้องหน่อไม้ส้มก็ เข้าไปต้มซุปก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับรอมัน ใหม่กว่านี้จังหน่อยก่อนครับพี่น้องไป นี่ครับพริกกระเทียมหอมแดงนะครับที่ขั่วไว้เรียบร้อยก็มาตำนะครับอ่าแล้วแต่หน่อไม้ส้มของเราใส่ลงไปนะหน่อไม้ส้มลงไปแล้วนะครับพี่น้องอ่าใส่หน่อไม้ส้มแล้วเราจะมาปรุงกันนะครับ แบบง่ายๆครับ มื้อนี้บ่มีงาบ่มีหยังครับพี่น้องแบบง่ายๆใส่ ข้าวคั่วพอหอมๆพอครับพี่น้องชูรสน้ำปลา ครับ ข้าวคั่วลงไปแล้วนี่ก็ตามด้วยน้ำปลาครับพี่น้องอย่าใส่หลายนะครับเดี๋ยวมันสิเค็มครับอ่าใส่ไปประมาณนึง ครับผม ต่อไปก็ที่เด็ดของแซมพ่อบ้านอินดี้ครับผงนัวนะครับอ่าใส่หลายแซ่บหลายครับใส่หน่อยแซ่บหน่อยบ้านข่อยบ่ใส่แตะมาเขาครับพี่น้อง นี่คือสิใส่ไปประมาณสัก สองช้อนนะฮะสองช้อนน้อยๆอ่าครับผมเนี่ยประมาณนี้แล้วก็มายั่วยั่วแล้วก็ ตำตำตำ กะไปจัดจานกินแซ่บๆน้ำกันได้เลยครับพี่น้องไปครับผมแจ๋ว สวัสดีครับพี่น้องปองปายซื้อคูสุกคนนะครับสวัสดีกันอีกครั้งนะครับทุกคนวันนี้กัน อยู่กับแซมพ่อบ้านอินดี้ Channel คือเก่าครับพี่น้อง พามากินนี่ครับ อ๋อ นี่ครับพี่น้อง ซุปหน่อไม้ส้มนะครับ ซุปหน่อไม้ส้มเฮ็ดแบบง่ายๆครับง่าบ่มีก็บ่ต้องใส่ครับใส่ข้าวคั่วเอาพี่น้อง แต่ตามสไตล์แซมพ่อบ้านอินดี้ครับกับนี่นี่ครับผม นี่ถ้วยนะครับพี่น้องแกงเส้นครับ แกงวุ้นเส้นใส่ปลากระป๋องมาสดน้ำเพราะ ของคอครับผักกาดแก้มมันนี่ก็มีหลายอย่างอยู่ครับพี่น้อง มีกระเจี๊ยบเขียวครับ มีทั้งมะระจีนน้อยปลูกอยู่หลังบ้านนะครับก็มีมะระขี้นก นี่ อันนี้น้ำกับ พริกตู มะเขือพวงมะเขือเปราะหรือมะแข้งครับแล้วก็อันชันครับพี่น้องมา มาแซ่บๆน้ำกันเลยครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับผม ข้าวเหนียวฮ้อนๆนี่ก็เอาพี่พี่น้องอ้วนถั่วถั่ว มากินข้าวเช้าน้ำกันครับ ปั่นเขาจะปั่นให้หน่อย เมนูกินง่ายๆครับพี่น้อง เมนูกับข้าวกินง่ายๆยามเช้าอากาศเย็นๆ แกงเส้นเส้นปลากระป๋องครับ อืมก้นดถั่วพี่น้อง ได้การครับ มานำซุปหน่อไม้ส้มน้ำกันพี่น้องข้าวไม่เย่ ไปตู้คุยครับ เรื่องเผ็ดตื้มกัน ก็เป็นเมนูหนึ่งนะครับบ่ได้กินโดนคือกันบ่คือพ่อเฮ็ด หน่อไม้ส้มนี่ก็ หน่อไม้ แม่เฮ็ดเองครับฝากมาจากยโสฝากมาจากบ้านเอามาให้ อืม สุดยอดครับ เข้ากันดีพี่น้อง มะระนี่ขมอำลำ ผักอีตู่นี่ออกรสชาติเผ็ดๆอันตัวนี้ อันจันออกหวานๆจังหน่อย แต่กระเจี๊ยบนี่ มันจะออกกรอบๆกรอบๆแบบ มากันต่อพี่น้อง มาสดน้ำลองคอจักหน่อย อืม สุดยอด แจ๋วครับพี่น้อง ทำไมสมกับว่าเผ็ดอยู่แล้วเนาะยังเอาผักอีตู่มากินกาไปมันเผ็ดตื่มครับพี่น้อง มากินครับ ปลูกเองมันก็สิเป็นหน่วยงอๆแง่ๆหน่อยเด้อครับพี่น้อง หน่วยมันจะบ่งามปานใดคือบ่ได้ใส่สารพิษ เก็บจากสวนหลังบ้าน ใส่สดๆเลยครับพี่น้องกระเจี๊ยบเขียวกรอบดีครับ มาเด้อครับพี่น้องสุขูสุขคนครับ ทุกหม่องทุกบอนมากินข้าวซอยน้ำกันครับแซมพ่อบ้านอินดี้ครับพี่น้อง มาส่วน แกงเส้นใส่ปลากระป๋องฮ้อนๆกับ ชุปหน่อไม้ส้มเผ็ดๆครับพี่น้อง โอ้ ได้การครับ โอ้ ร้อนขนาดครับพี่น้อง โอ้ กินน้ำกันครับ ยุ่งหลังนี่ก็มีโหระพานะครับ กาเสียมากินกาบีกัน ไม่ได้เด้าเผ็ดไหม เมื่อนั้นน้ำบักพริกครับพี่น้อง น้ำบักพริกสิบบาทกับไส้กรอกบ้า ได้การครับ นี่เป็นการสูตรแบบง่ายๆนะครับ ซุปหน่อไม้ส้มสไตล์แซมพ่อบ้านอินดี้ บ่มีงา บ่มีงาใส่ข้าวคั่วพี่น้อง หอมเหมือนกันครับ แซ่บอำลำ ได้กัน <coughs> โอ้ เผ็ดขึ้นคอพี่น้อง คือว่าบ่บ่ได้แก่บ่เนี่ย เลยไอ อื้อหือ น้ำมีจักปั่นก่อนครับพี่น้อง ปั่นหน่อยๆพอละ มากินสู่พี่สู่น้องเบิ่งนะครับ บางมื้อก็มีทั้งเฮ็ดแล้วก็ มีทั้งวิธีเฮ็ดให้เบิ่งบางมื้อก็บ่อาจจะบ่มีนะครับเพราะว่าบางเทื่อก็ ฟ้าว อยู่ผู้เดียวพร้อมครับ มันเฮ็ดหลายอย่าง
Wow.
อื้อหือ น้ำมันมียักปั้นเนาะพี่น้องปั้นหน่อยๆนะครับ ก็เป็นกระแสยาสู่พี่สู่น้องเบิ่งเพื่ออยากเอาเมนูนี้ไปเฮ็ดกินครับ ชุปหน่อไม้ส้ม สดแกงปลาป๋องกันครับ ยังขวดถวดๆอยู่ปะเนี่ยมันเศร้าห่อนอยู่ อืม โอ้ย ฮ้อน ก็ขอบคุณนะครับ พี่น้องสุผู้สุคนนะครับที่เขาว่าเบิ่งแซมพ่อบ้านอินดี้ ทุกๆคลิปนะครับ ก็ขอบคุณหลายๆอีหลีครับพี่น้อง สำหรับช่องแซมพ่อบ้านอินดี้นี่ก็สิส่วนมากก็กินนะครับ กินเฮ็ดเองกินเองเนี่ยประมาณนี้ครับพี่น้องเป็นเมนูง่ายๆเมนูกินข้าว เมนูกินข้าวอยู่บ้านเฮ็ดง่ายๆ อืม สุดยอด อิ่มแล้วครับพี่น้องสองปั่น กินข้าวสองปั่นกินบ่หลายเด้อผมนะมื้อละปั่นสองปั่นนี่แหละ กินข้าว ครับละปั่นสองปั่น อืม อืม อ่า ครับครับพี่น้อง แกงเส้นนี่ก็ได้การดีอยู่ พอลองข้อ ลองข้อดีกันครับพี่น้อง แต่ตอนนี้รู้สึกว่าแสบคอครับ แสบในคอเผ็ด อืม อืม อากาศดีครับพี่น้องยามเช้าลม พัดสวยๆ แต่ว่า แซ่บประมาณนี้ดีตอนนี้ อาการไม่ค่อยดีครับ เริ่มมีน้ำมูก เผ็ดครับพี่น้อง เผ็ดแล้ว เผ็ดครับพี่น้อง ก็ ปั้นข้าวสองปั้นนี่ก็ได้เบิดเป็นที่เรียบร้อยนะพี่น้อง ก็ มื้อนี้ก็กินสู่พี่สู่น้องเบิ่งประมาณนี้นะครับ คือ บอกง่ายๆซะว่า เผ็ดครับพี่น้องเมนูนี้ ชุปหน่อไม้ส้ม ซึ่งใส่พริกหลายแหน่เติบนะครับพี่น้อง มันเผ็ดตามกันเนาะ ก็กราบขอบพระคุณนะครับ คุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่ติดตามเบิ่งแซมพ่อบ้านอินดี้มาตลอดทุกคลิปทุก อี พี นะครับนี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่ง เป็นนั่งกินแบบง่ายๆตามสไตล์แซมพ่อบ้านอินดี้ครับ ก็ตาม อัตภาพ ตามคึดอยากครับตามกระเยี่ยม คึดอยากย่ำเช้าอยากกินอันนั้นอันนี้ นี่ก็ มีของอยู่ หน่อไม้ส้มก็เลยเฮ็ดชุปหน่อไม้ส้มแบบง่ายๆ สู่พี่น้องเบิ่งสู่พี่น้องกินครับ ก็ถือว่าเป็นเมนูหนึ่งที่แซ่บ หากินง่ายครับแต่เป็นอยู่แถวบ้านภาคอีสานเฮานี่โอ้มีหน่อไม้ส้มเกือบซุเรือนครับ ก็ไปลงไร่ลงนาลงทุ่ง ก็ได้หน่อไม้มาก็มันหลายก็ต้องมาเฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้แหน่ประมาณจั่งซี้ครับไว้เก็บไว้กินโดนคือการถนอมอาหาร สำหรับคลิปนี้ก็แซ่บ จัดการครับอิ่มสองปั้นน้อยๆ ครับสำหรับมื้อนี้ก็บ๊ายบายครับพี่น้อง ขอบคุณครับทุกการรับชมและติดตามแซมพ่อบ้านอินดี้ สำหรับมื้อนี้ก็บ๊ายบายไปแล้วครับผม ขอบคุณครับ แซมพ่อบ้านอินดี้ Channel เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า อี พี หน้าไปนะครับ